ผมชอบคำพูดของคนที่อยู่ในวงการดนตรี ผมเคยถามบอกว่าโทษนะครับ คุณก็เคยผ่านมาตั้งแต่ยุคตู้เพลง แผ่นเสียงคาสเซ็ตซีดีมินิดิสจนกระทั่งมาสตรีมมิ่ง ก็ตอบบอกว่าอะไรรู้ไหมครับ คุณวิทย์ครับ ดนตรีไม่เคยตาย สิ่งที่ตายคือแพลตฟอร์ม ผมมองแบบนี้เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นอนาล็อกหรือไม่ว่าจะเป็น ดิจิทัลเนี่ยเหมือนกันคือคอนเทนต์มันเหมือนกันเพียงแต่ว่า feed มันต่างกัน และที่พี่บอยพูดความท้าทายเพิ่มเติมขึ้นครับก็คือว่าสมัยก่อนเนี่ยอยู่ในทีวีเหมือนนั่งอยู่บนแท่นเนาะพูดอะไรถูกหมด คนที่เขาอาจจะมีความรู้กับเรา เขาไม่สามารถส่งเสียงมาถึงเราได้ เราไม่มีแรงกระแทก
อา อืม
แต่ตอนนี้แตกต่างกัน แต่ว่าข้อดีก็คือว่าพอมันมีโลกดิจิทัลครับ เราจะรู้จักกับผู้ชมของเรามากขึ้น แล้วผมมีความรู้สึกว่าถ้าเรามีทัศนคติที่เปลี่ยนแปลงไปกับมันได้ เช่น เพื่อนผมเคยถามบอกว่า วิทย์มึงทนไงมีคนเขียนด่ามึงว่ามั่ว ผมบอกเฮ้ย มึงต้องมองแบบนี้ คำพูดเหล่านี้รวมถึงการติงเนี่ยทำให้เราฉลาดขึ้น คือผมคิดว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปคือ mentality ของเราอ่ะก็ต้องมองว่าเรากับเขาคือสังคมเดียวกัน สังคมแห่งการเรียนรู้เราทำพวกเขาช่วยมาคอมเมนต์นะครับ
แต่ในขณะเดียวกันใช่นะก็ต้อง รับมือนะกับคนที่เขาจริงๆเก่งกว่าเราเยอะเลย
ถูกต้อง
แต่ว่าเผยก็ถือว่ามันเป็นการแลกเปลี่ยนจะติจะชมเนี่ยเผยยินดี